ไม่ได้กลับไปตั้งนาน ไม่รู้ว่าโรงฝึกจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมกลับมาแล้วครับอาจารย์ ระยะเวลาสั้นๆไม่กี่ปีทำไมเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ ป้ายโรงฝึกวิชายุทธทำให้กลายเป็นร้านหม้อไฟ โรงฝึกวิชายุทธเทียนหงเชิญข้างบนชั้นสี่ ศิษย์พี่ทำไมต้องมานั่งตรงเคาน์เตอร์ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ารับครูสอนกระบี่ไหม ขอไปด้วยนะครับพวกเรา เอ๊ะจั่วอี้ ไม่เจอกันนานเลยนะศิษย์พี่ นายกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มามามานั่งคุยกัน ศิษย์พี่อาจารย์ล่ะ อาจารย์อยู่ไหนล่ะ คุณพ่อเขาจากไปตั้งแต่ครึ่งปีก่อนแล้ว อาจารย์แข็งแรงจะตายไป ทำไมถึง ก็ไม่มีอะไรหรอก อายุเยอะแล้วนะ เลี่ยงไม่ได้หรอก ป่วยเอ่ยอะไรเอ่ย นายยังอยากเป็นครูสอนกระบี่ใช่ไหม มาคุยกันตรงนี้ ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของโรงฝึก ศิษย์พี่บ่ายเบี่ยงไม่ยอมพูดถึง ปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย แจ้งเถอะ ดูกันไปก่อน ในเมื่อเธอไม่อยากพูด ถามไปก็เท่านั้น ศิษย์พี่ ผมอยากไหว้อาจารย์ อืม อาจารย์ ลูกศิษย์กลับมาช้าไป ถ้ามีความปรารถนาอะไรที่ยังไม่ได้ทำ มาบอกผมได้เลยนะครับ จิตหลงเหลือไม่สลาย อาจารย์ ถ้าใส่การตายของอาจารย์ไม่เป็นธรรม ลูกศิษย์จะทวงความยุติธรรมให้เอง พักผ่อนให้สบายเถอะครับ ใส่การตายของอาจารย์มีเงื่อนงำจริงด้วย จัวอี้บอกตามตรงนะ ตอนนี้เซียนหงนะจ่ายเงินเดือนให้ครูใหม่ไม่ไหวแล้ว ถ้านายอยากหาทำจริงๆ ฉันจะให้คุณช่วยถามให้ ยังดีกว่าที่นี่แน่ๆ เงินเดือนเล็กน้อยนั้นไม่สำคัญหรอก ที่หนูกำลังลำบาก ผมนิ่งดูดายไม่ได้ แต่ว่า เอาตามนี้แหละ พรุ่งนี้ผมจะมาทำงานนะ ก็ได้ คุณจั่วคะ รายงานตรวจ ดี เอ็น เอ ของคุณกับเด็กหญิงจั่วเปาออกมาแล้ว คุณดำเนินการที่ศูนย์บริการของเราขอบคุณค่ะ ทำไมผลออกเร็วขนาดนี้เนี่ย ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลย ศิษย์พี่เข้าบ้านก่อนสิ ครั้งหน้าละกันที่โรงฝึกยังมีงานต้องทำอีกเยอะ แต่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายมีลูกแล้ว จริงสิ อย่าลืมดูหนังสือสองเล่มที่ฉันให้ไว้ด้วยนะ เออเออได้ บ๊ายบายจ้าเป่าเออพรุ่งนี้ไปเล่นกับป้านะ บ๊ายบายอุ่นป้า เข้าบ้านกันเถอะ บ้านยาย อืม นี่เดี๋ยวลูกมนุษย์ที่เคยได้ยินในตำนาน อืม ทำไมมืดจัง เอ้ยทำไมถึงร้องไห้ล่ะ อ้าป้าป๋ากลัวกลัว นี่มันอะไรกัน ฉันต้องปลอบใจเธอใช่ไหม แต่มันทำยังไงล่ะเนี่ย โถปอเออของพ่อ ไม่ต้องร้องนะ ทำไมป้าป๋าไม่ทำตัวเหมือนคุณพ่อในทีวีเลยอ่ะ ไม่ต้องกลัว นี่คือบ้านของเรา อากู พ่อบ้านคืออะไร เออ พ่อบ้านก็เป็นคนที่เราซักผ้าทำกับข้าวแล้วก็ทำความสะอาด น้องพอเออเข้าใจแล้ว อากูก็เหมือนกับน้าชิง ป้าป้าแล้วที่น่ากลัวตรงนั้นล่ะเขาเป็นพ่อบ้านเหรอ อะไรน่ากลัว กากอยเหรอ พอเออมองเห็นเขาเหรอ เออเออเขาน่ากลัวจัง แปลกความสามารถในการซ่อนตัวของกากอยในซาเดีย นับเป็นอันดับต้นๆแต่พอเออกลับมองเห็นมัน ป้าป๋าน้องกลัว ไม่ต้องกลัวก็เชื่ออากอย เป็นคนที่ช่วยเฝ้าบ้านให้เรานะ เขาไม่ทำร้ายปอเอ๋อแล้ว เจ้านายตัวน้อย อากูจะพาท่านไปเที่ยวชมในบ้านนะ โอ้อุ่นป้าสวยจัง เปล่าเออนั่นไม่ใช่ป้าเขาคือแม่ของฉันย่าของเธอ อุนย่าแล้วอุนย่าอยู่ในบ้านไม่อยู่ในบ้านเหรอ คุณย่าไปที่ไกลมากๆ เป่าเออมาจุดธูปให้คุณย่าก่อน แม่ครับช่วยดูแลเป่าเอ๋อให้เติบโตอย่างแข็งแรงด้วยนะครับ ป้าป้าอุนย่าอยู่ที่ไกลมากๆจะได้ยินที่พวกเราพูดเหรอ เห็นควันพวกนี้ไหม มันจะนำพาความปรารถนาของเราไปส่งถึงคุณย่า ทุกจุดด้วยพลังของพาลาดินสามารถถ่ายทอดเสียงในจิตที่ชื่อตรงที่สุด ของผู้มีชีวิตไปยังดวงวิญญาณที่แม่น้ำสถิตได้ แม่ครับเธอเป็นหลานสาวของแม่แม่เห็นไหมครับ ป้าป้า พุงหิวแล้วจ้ะ เกือบลืมไปเลยฉันจะไปทำอาหารมาให้นะ นายท่านนายกับผมทำดีกว่าไหม ไม่ต้องฉันทำเอง พวกนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือ จ้างเถอะสั่งเดลิเวอรี่เข้ามาแล้วกัน กินไหมจ๊ะ เอามาใหม่ดีกว่า นายตัวน้อยคงเล่นจนเหนื่อยแล้วสินะขอรับ อืมฉันก็เหนื่อยเลี้ยงลูกยากตอบข้าวก็ยาก แม่จ๋าอุ้ม การเชื่อมโยงกระแสจิต ป้าที่สุดใครมันกล้าลงไว้กับโปเออตอนไหนเนี่ย อืมเป็นการเชื่อมโยงกระแสจิตที่ไม่อันตราย เชื่อมโยงข้ามพรมแดนการเชื่อมโยงข้ามพรมแดนที่เกิดในโลกระดับต่ำมีความเป็นไปได้แค่ประการเดียว นั่นก็คือการเชื่อมโยงระหว่างเป่าเอ๋อกับแม่ผู้ให้กำเนิด อาการบาดเจ็บจากการต่อสู้ครั้งล่าสุดหนักเกินไป ในช่วงระยะเวลาสั้นๆยังทะลุผ่านพรมแดนไม่ได้ ต้นไม้โลกที่เกิดจากการควบรวมจิตสำนึกของโลก สวัสดี เด็กน้อยผู้กลับมา สวัสดีผู้วิเศษที่กลับมาจากต่างโลก สวัสดีจิตสำนึกของโลกผู้ยิ่งใหญ่ ฉันขอเชิญให้ท่านทิ้งตราประทับนามอันแท้จริงเอาไว้ในโลกใบนี้ อยู่ดีๆก็มาเรื่องราวกัน เป็นจิตสำนึกที่เกิดใหม่เหรอ เอ๊ะ ปฏิเสธไม่สัมผัส ใจเย็นไว้ใจเย็น ผิดพลาดตรงจุดไหนกันนะ ปฏิกิริยาไม่น่าจะเป็นแบบนี้สิ หลังจากประทับตรา ท่านจะได้รับการคุ้มครองจากฉัน ดาวเคราะห์สีน้ำเงินจะทำหน้าที่เป็นจุดยืนพิกัด ป้องกันไม่ให้ท่านหายไปอีก ตกลงก็ได้ แต่ที่ตกลงฟรีๆมันก็ต้องมีอะไรดีๆมาแลกเปลี่ยนกันหน่อย แต่ว่า แต่ว่า ฉันยินดีเซ็นสัญญากับเธอปกป้องดาวเคราะห์สีน้ำเงิน แต่เธอต้องมอบเมล็ดพันธุ์โลกที่เธอกำเนิดลูกสาวของฉัน เมื่อไม่ได้ จะเพิ่งจะกลั่นได้เม็ดเดียวเอง ให้ไม่ได้ เปิดเปิดมาง่ายๆเลย เป็นจิตวิญญาณเกิดใหม่จริงๆด้วย งั้นก็ไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว ลาก่อน เดี๋ยว จะฉันตกลง แต่ท่านต้องลงนามสาบาน ตกลง ฉันจัวอี้ โอลี่พาลาดินขอสาบาน ฉันและดาวเคราะห์สีน้ำเงินจะร่วมเป็นร่วมตาย ทำไมรู้สึกเหมือนโดนหลอกยังไงก็ไม่รู้ กฎเกณฑ์แห่งดาวเคราะห์สีน้ำเงินจะอยู่กับท่าน เมล็ดพันธุ์ที่รวบรวมพลังของโลกเอาไว้ เป็นสมบัติที่ช่วยคุ้มครองผู้ถือครองให้พ้นจากภัยพิบัติได้อย่างคาดไม่ถึง นอนเถอะนะฉันจะปกป้องตัวเอง
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ